ครับวันนี้เราจะมาเก็บดอกเก๊กฮวยกันนะครับ เรามาดูผึ้งกำลังกินเกสรเก๊กฮวยไปพลางๆก่อน ครับวิธีที่จะดูว่าดอกเก๊กฮวยใช้ได้หรือยังเนี่ย เราควรดูที่ เกสรครับ เกสรข้างๆ จะค่อยๆบานจากข้างนอกเข้าไปหาทางใน ทางในนี่ยังเหลืออยู่ ถ้าปล่อยให้บานจนสุดแล้วเนี่ย ความหอมก็จะลดน้อยลงครับ เพราะสารที่หลั่งความหอมก็จะน้อยลง เอาเป็นว่า อย่าให้บานจนสุดครับ แต่ดอกบานขนาดนี้ใช้ได้แล้ว อย่างนี้ก็เก็บได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำเก๊กฮวยกันนะครับ เราจะต้มยังไงให้เหลืองและหอมน่ารับประทาน ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ต้มน้ำก่อนนะครับ แล้วรอจนน้ำเดือด ขั้นตอนนี้เราก็จะเริ่มเอาน้ำร้อนนะครับ ไปลวกที่เก๊กฮวยก่อน เพื่อให้คลายความหืนลงมานะครับ ลวกแล้วเราก็จะเทน้ำทิ้งนะครับ ครับ จากนั้นเราจะใส่น้ำตาลกรวดลงไป ถ้า1กิโลเนี่ยจะเป็นหวานน้อยครับ ถ้ามากกว่านั้นก็ตามชอบใจครับ จากนั้นเราก็ใส่เก๊กฮวยลงไปเลยครับ ก็ต้มไว้สัก2นาทีถึง3นาทีก็ปิดฝาก็เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ครับสำหรับเก๊กฮวยนะครับ ก็ซื้อได้ตามร้านขายยาจีนทั่วไป และถ้าดอกพุดจีนเนี่ยก็ซื้อตามร้านขายยาจีนนั่นแหละครับ เขาจะอยู่คู่กันก็อยู่ในซองเดียวกันบ้าง ก็หาซื้อแล้วก็มาต้มกันเอาครับ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ ก็เก๊กฮวยกำลังออกดอก ที่สวนผมก็ออกดอกพอดีก็เลยได้เอามาต้มพอได้แบ่งกันกินครับ ขอบคุณครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ ครับวันนี้เราจะมาเก็บดอกเก๊กฮวยกันนะครับ เรามาดูผึ้งกำลังกินเกสรเก๊กฮวยไปพลางๆก่อน